วัสดีจ้าท่านผู้ชม เป็นจั่งใดน้อฝนตกบ่พี่น้อง อยู่บ้านก็สมาตกคักแท้ฝน ก็เลยเอาเฟียงให้งัวกินจ้า เพราะว่าฝนมันตกมื้อนี้หญ้าเขียวสิบ่ค่อยได้กินหลาย แต่ว่าแต่ละมื้อหญ้าเขียวนี่ก็สิได้กินหลาย บัดพอมามื้อนี้ฝนมันตก ก็เลยต้องกวดเฟียงให้งัวกินจ้า สวัสดีเด้อประเทศลาว แล้วก็ต่างประเทศเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณ เอฟ ซี สุผู้สุคนเด้อ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เนาะ ที่เข้ามารับชมให้กำลังใจกันแต่ละมื้อเนาะจ้าเนาะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนเด้อ ที่บ่ถิ่มบ่ปากันจ้า ยังอยู่เคียงกันเสมอเนาะพี่น้องเนาะแต่ละมื้อ แต่ละมื้อก็บ่เฮ็ดหยังดอกพี่น้องเลี้ยงงัว เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย มื้อใดไปไร่ก็เฮ็ดมันเฮ็ดอ้อยเนาะพี่น้องเนาะชาวไร่ชาวนา บ่เฮ็ดเราก็บ่ได้กินละจ้าซุมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ผู้ใดกำลังท้อแท้ก็ให้สู้เด้อพี่น้อง ชีวิตคนเฮามันก็จั่งซี้ล่ะจ้า บ่สู้เราก็อยู่บ่ได้เนาะจ้าเนาะซุมื้อนี้ ก่อนอื่นก็ขอแสดงความเสียใจอั่นญาติผู้เสียชีวิตทางประเทศอิสราเอลเนาะจ้าเนาะ เพราะว่าโอ้เป็นตาเหลือโตน ชีวิตต่างแดนพี่น้องไปทำงาน อยู่ต่างแดนก็ญ้อนความทุกข์ยากปากหมองเนาะพี่น้องเนาะ อยากให้ครอบครัวอยู่ดีกินดี สุดท้ายการไปเสียชีวิตอยู่อิสราเอลแหมพี่น้อง สงครามแหม ป๊าดบ่คิดบ่ฝันเลยว่าสิมีสงครามเนาะพี่น้องเนาะ เป็นตาย้านร้ายหยังว่าเบิ่งข่าวมื้อคืนนี่นอนบ่หลับเบิดคืน ครึ่งหลับครึ่งตื่นล่ะพี่น้องเหลือโตนอั่นประเทศไทยไปเฮ็ดงานอยู่อั่นต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ บ่เจอผู้ใดก็บ่รู้เด้อว่ามันความลำบากมันเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ ให้ว่าผู้สูญหายก็มี เขาลากไปยิงก็มีป๊าดโธ่โหดร้ายบักคักเลยพี่น้อง ขอให้อั่น อันแรงงานไทยทุกคนที่อยู่ประเทศอิสราเอลนี่ ดูแลเจ้าของเด้อพี่น้องเอาตัวรอดให้ได้เด้อ ให้สู้ๆสิเป็นกำลังใจให้เนาะจ้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ เอาไว้คลิปหน้าจั่งมาพ้อกันใหม่ ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามเด้อจ้าเด้อ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า